อ๋อว่างครับว่างอ๋อนั่งก่อนครับนั่งก่อนมีอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณครับครู
มีอะไรครับมาหาครูแต่เช้าเลยกินข้าวมายังเนี่ย
คือ อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
อืม เป็นไงช่วงนี้สบายดีนะ
อ๋อก็ดีครับ
อ๋อแล้วที่มาหาครูวันนี้มีปัญหาอะไรครับ
คือผมว่าจะมาปรึกษาครูเรื่องเรียนนะครับ
อืมเรื่องเรียนเนาะ แล้วที่ว่าเรื่องเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงครับก็พอจะเล่าให้ครูฟังได้ไหม
คือว่า คือว่าผม คือว่าผมว่า
นี่ไม่ต้องกังวลนะ คือ เรื่องที่เธอเล่าตอนนี้วันนี้ครูจะเก็บไว้เป็นความลับ จะมีแค่ครูกับเธอเท่านั้นที่รู้พูดมาได้เลย
ขอบคุณมากครับ คือว่าผมมีปัญหาเรื่องเรียนคือว่าผมเรียนไม่ทันเพื่อนแล้วก็ ผมไม่ได้ยินที่ครูสอนนะครับ แล้วผมก็ชอบชวนเพื่อนคุยครับ
อืมคือมีปัญหาเรื่องเรียนเนาะ
ครับ
แล้ว คิดว่าอะไรคือปัญหาที่ คือสาเหตุที่ทำให้ เราไม่เข้าใจที่ครูสอนหรือเรียนไม่ทันเพื่อน
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะผมไปนั่งข้างหลังแล้วทำให้ผมไม่ค่อยได้ยินที่ครูสอนแล้วก็ทำให้ผมไม่ตั้งใจเรียน ครับ
อืม เราชอบนั่งข้างหลังเราก็คุยกับเพื่อนเลยไม่เข้าใจ
ครับ
แล้วเราคิดยังไงกับการนั่งข้างหน้า
คือผมกลัวครับครู
รู้สึกกลัว
ครับ
แล้วอะไรครับที่ทำให้เรารู้สึกกลัว
คือเวลาผมสังเกตเห็นว่าเวลาคนที่นั่งข้างหน้าครับจะโดนครูเรียกไปตอบคำถามที่ครูถามมาครับ มันก็เลยทำให้ผมไม่กล้าที่จะไปนั่งข้างหน้าเพราะว่าผมกลัวผมตอบไม่ได้ครับ
อืมกลัวตอบคำถามไม่ได้ไม่มั่นใจ
ครับ
แล้ว รู้ไหมว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราตัวเราเองอะ ตอบคำถามไม่ได้